ผมเพิ่งเห็น map นี้นะฮะ เราเล่น map แนวตามหามาเยอะนะครับ map นี้น่าจะโดนใจใครหลายๆคนนะฮะ โดยเฉพาะผมด้วย map นี้ชื่อว่า Find the Cat นะครับ ตามหาน้องแมว มี Cat Lady ยืนร้องไห้อยู่ ยืนร้องไห้ทำไม อ๋อหาน้องแมวใช่ไหม มีกี่ตัวเนี่ย เอ๊ะมีเก้าตัวเองเหรอ Cat Radar มี Cat Radar ด้วย <laughs> มันเหมือนกับตามหา map อื่นหรือเปล่า มีอาหารแมวตกอยู่นะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ลองเล่นดูก่อน เหมือนจะมีแค่เอานอนหลับอยู่ในอ่างตัวหนึ่ง โอ้โห ไม่เห็นเลยมั้ง ตัวแรกเออแมวอาบน้ำ <laughs> อ่า อยู่ไหนกันบ้าง แมวอาบน้ำแล้ว นั่งเล่นเกมไหม มีไหม ไม่มี ตู้เย็น แอบตู้เย็นไม่น่าจะมี ไมโครเวฟ เลขเจ็ดคืออะไรเนี่ย อ๋อ มีเป็นโซนเหรอ ใช่ไหม ครบเจ็ดตัวก่อนถึงจะออกไปได้ <laughs> น้องแมวเล่นกระดานเล่น น่ารัก น่ารัก Slide Cat โอเค ในบ่อน้ำล่ะ แมวว่ายน้ำมีไหม โอ้ มีถ้ำด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เจ้าแมวลงมาได้ยังไงเนี่ย หายใจได้เหรอ แมวหรือปลาทำไมเงาเป็นปลา ตัวเป็นแมว แต่เงาเป็นปลา อ๋อ มาจับปลา แมวบ่อน้ำ ซ่อนอยู่ตามพุ่มหญ้า มีหรือเปล่า นี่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 ยืนอยู่ ยืนสองขาด้วย ผมจะปีนบันไดครับ อย่าปีนขึ้นไปเลย เดี๋ยวลงไม่ได้ ลำบากคนอีก ชี้ขึ้นมาข้างบนแสดงว่าข้างบนมี นี่ไง ใครมาแอบนอนข้างบน แล้วลงยังไงเนี่ยหืม Sleeping Cat ในบ้านนี้อีก แป๊บเดียวห้าตัวแล้ว เออ อะไรเนี่ย Tree House Cat ตรงนู้นตรงนู้นเห็นแล้ว สีส้มๆอือหือปีนต้นไม้ แล้วนี่ อยู่ตรงนี้ ขาดอีกหนึ่งตัว แสดงว่าแต่ละโซนก็มี มีเพิ่มอีกใช่ไหม ไม่ได้มีแค่นี้ นี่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 เห็นแล้ว ขึ้นไปยังไง เจ้าแมวประตูบ้าน คลิกได้เลย แมวอยู่บนหลังคา โอเค ผ่านแล้ว ไปต่อได้ใช่ไหมอ๋อ จริงด้วย แต่ละโซนก็มีมาเพิ่ม เพิ่มมาอีกแปดตัวครับ อยู่ตรงไหนกันบ้าง ในรัง ว่าแล้ว ที่นอนเขาเลยแหละ ลงไปมุดอะไรข้างล่างเนี่ย ตกหลุม ข้างบนตรงนี้ สู้กับใคร แมวหลับใต้รถ ระวังโดนรถทับนะ อันนี้แมวซนสกปรกเลย มุดอ๋อนี่อยู่ในรู <laughs> Smudge the cat อีกตัวนึงอะ กล่องจดหมาย มีไหม ไม่มี ถังขยะแน่เลย ว่าแล้ว อยู่ตรงไหนอีกตัวหนึ่ง แมวในขวดแก้ว ก็ไม่น่าจะได้ ตัวเล็กเกินไป อันนี้คลิกแล้ว อยู่ตรงไหน อ๋อ นี่ไง <laughs> ไม่เห็น แมวกล่องของแท้อันนี้ ผ่านแล้วแปดตัวไป ไม่ต้องใช้ Cat Radar เลย หาง่ายมากที่ซ่อนแมว ที่เดิมๆ มาที่ชายหาด เอาละคราวนี้ที่ไม่คุ้น ตรงนู้นตัวหนึ่ง ยืนต้อนรับเราอยู่ แถวนี้มีไหม แมวหลบแดดอยู่ตัวหนึ่งตรงนี้นี่ ใส่แว่นดำด้วย <laughs> เล่น ไอโฟน ด้วยนะ โอ้ นี่อะไรเนี่ย แมวในถ้ำเหรอ แมวปาร์ตี้หรืออะไร นายคือ Light Cat แมวแห่งแสงสว่าง ตรงไหนเนี่ยมาอยู่ในถ้ำ อ่า มีสิบแปดตัวฮะตรงนี้ แมวช่วยเพื่อน แมวผลักเรือ แล้วเพื่อนก็นอนอยู่ใต้เรือ มันตัวเดียวกันกับตรงนู้นใช่ไหม แต่ว่าเปลี่ยนที่นอน เจ้าแมวพายเรืออยู่ สวัสดีเจ้าแมว อือฮึ Cat in the boat จับปลาอีกแล้วเหรอ คนละตัวกัน ตรงนู้นก็มีอีก แมวใต้ทะเลสีขาว แล้วก็แมวใต้ทะเลจับหลายตัว ตัวนี้จับปลาเก่ง อันนี้หรือเปล่า ว่าแล้ว <laughs> แมวป้าย แมวป้าย เอ่อ ข้างบนเหรอ น่าจะใช่ข้างบน ขึ้นยังไงอะ ผมมายืนตรงนี้เท่มากเลยนาย นายคือ แมวอะไร ซีวิว มายืนดูวิว ตรงนี้อีกสองตัวถึงจะมาตรงนี้ได้ อีกสองตัว ขอใช้ speed หน่อยด้านนี้มีไหมอ๋อ นี่ไงข้างบน มีด้านนี้อีก มีด้านตรงนี้อีก นู่นนู่นนู่นเห็นแล้ว นายคือ แมวส้ม นอนหลับ <laughs> ใช้กล้องส่องด้วย เอ้นี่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 จะตกแล้ว อ่ะ ดีนะมาช่วยทันอาคารอีกตัวหนึ่ง Cliffhanger นะฮะ เกาะหน้าผา เออ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน นี่ โอ้ยเดินผ่านไปได้ยังไง <laughs> ไม่น่าจะเหมือนแมว โอเค ผ่านแล้ว ไปตรงนู้น โซนต่อไปฮะ ขึ้นบันไดมา อ๋อ สิบสี่ตัวฮะ ในเมือง Cat City มามา มีตรงนี้อีก แมววาดรูป แมววาดรูป ว่าไง วาดรูปอะไรอยู่ วาดรูปคน <laughs> แมววาดรูปคน คนวาดรูปแมว แมวป้ายหยุด เห็นแล้ว แมวนางกวักป้ายหยุด สวัสดีครับ นี่ น่ารักมาก Stop cat แมวหยุดเล่นมือถือได้แล้ว สายตาก็เสียหมด ข้างในนี่คือแมวแฮกเกอร์เหรอ ทำอะไร Robot Operator เอ้า อันนี้ใช่ไหม ใช่ Robot Cat เป็นแมวหุ่นยนต์ที่โดนแมวควบคุมอีกทีหนึ่ง ในห้องอีกไหม ไม่มีแล้วนะ Server Room Manager นะฮะ แมวผู้จัดการ เฮ้ย นี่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  นอนเล่นปิงปองอยู่ข้างล่าง ปิงปอง nap แล้วอันนี้อะไร <laughs> ขี้เกียจทั้งคู่ อ๋อ นี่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 ถังขยะด้วย ใช่ไหม ใช่อีกแล้ว ขยันนอนในถังขยะ นู่นด้วย โอ้ทำไมมองไม่เห็น แมวเกาะต้นไม้ <laughs> แมวหรือลิง เอาอีกแล้ว ตัวนี้อีกแล้ว กล้องส่องทางไกลอีกแล้ว Spy Cat อีกหนึ่งตัว นายอยู่ไหน อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว ไม่มี หาไม่เจอฮะ อีกหนึ่งตัว ข้ามไปก่อนแล้วกันนะ หายากมาก มาโซนนี้ ยี่สิบสองตัวเลยเหรอ นาย ขึ้นทำอะไรบนตึก แมวอะไร Skyscraper โอ้โห <laughs> อย่างนี้นับเป็นกี่ตัว โอเค โอเค นับเป็นอย่างละหนึ่งตัวนี้นั่งหลับ อ่าฮะ อันนี้เล่นมือถือ สี่ตัว นี่อีกสองตัว คนละชนิดกันนะฮะ อันนี้ดูผอมๆ ดูผอมแห้ง อันนี้ดูแบบค่อนข้างกินเยอะกินจุ แปดตัวแล้ว ข้างหลังนี่อีก ทำไมไม่นั่งที่โต๊ะ ในตึกอีก โอ้ หาข้างนอกก่อน ขอดูข้างนอกก่อน ในตึกเห็นแล้วนั่งอยู่ตัวหนึ่ง บนต้นไม้มีไหม ต้นไม้ ไม่มี หลังร้าน โอ้โห ต้องเกาะ <laughs> ต้องใช้ลังต่อ เพื่อชงกาแฟให้ลูกค้า บนหลังคามีไหม เอาไปในตึกไป ในตึก ห้องทำงานอีกแล้ว ขยับเก้าอี้ไปได้ไหมเนี่ย ต้องยื่นแขนด้วย Circle Cat นี่นั่งอ่านหนังสือ ไม่ใช่แมวอีกแล้ว อันนี้ เนียนเป็นแมว Boss Cat นี่ไง มีคำใบ้ <laughs> อยู่ข้างบน <laughs> เจ้าหนู อ๋อ มองหนูอยู่ จะจับหนู อันนี้หลับบนถังน้ำ อ๋อ ก็ว่านี่คืออะไร นี่คือที่เขาซีล็อกมา มานอนตรงนี้ Copy Cat อันนี้นั่งกินขนม Snack Cat เหลืออีกหนึ่งตัวฮะ อีกแล้วอ่ะ ผมว่าในนี้แน่เลย แต่มันหาไม่เจอ น่าจะไปได้แล้วใช่ไหม ไปได้แล้ว อ่ะ มา ซุปเปอร์มาร์เก็ต ตรงนี้สิบแปดตัวฮะ โซนกันจริงๆ เฮ้ย มานั่งอะไรตรงนี้ น้องแมว ตัวนี้สวย ตัวนี้สวย แมวขโมย Fish Cat มีปลา นี่คือห้างสรรพสินค้านะฮะ สิบแปด โอ้โห แมวตำรวจจับโจร <laughs> น่ารัก ทั้งโจรทั้งตำรวจ น่ารักทั้งคู่เลย หยุดเลยนะ แกคือโจร ไม่ใช่ อะไรกัน ทำไมไม่แบ่ง ก็มีอันเดียวอะ Thief Cat กับ Police Cat อันนี้แมวถังขยะ ทำไมตาโตงั้น เล่นโยคะเหรอ บนป้ายเนี่ยนะ Leashing Cat อ๋อ คิดถึงเจ้าของ แมวก่ออีกแล้ว อันนี้มาเป็นแก๊ง อันนี้มาเป็นแก๊ง เออ Hamana Cat ในกล่องไม่มีแฮะ ไม่น่าเชื่อ อ่านี่นี่นี่ ที่นอนประจำเขา Bob Cat ข้างหน้านี้อีก แมวอะไร Teacher เหรอ Lost Cat นี่ ยืนพิงอีกแล้ว แมวพิงเสา เสายักษ์ สวัสดีครับ ซื้อปลาไหม Salmon Snack Cat Almost there เอาผ่านแล้วเหรอ ผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย ผ่านแล้ว ครบหมดแล้วฮะ นี่คือปุ่มไม่กดใช่ไหมอ่าฮะ ได้รับรางวัลฮะ <laughs> มีเค้กให้ด้วยเหรอ อ๋อ แล้วก็แมวออกมาเต้น โอ้โห อ่ะ โอเคครับ นี่คือ Find the Cat นะฮะ ตามหาน้องแมว You win ชนะแล้ว เย้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ